ที่นักข่าวกีฬาบอลไทย บายมาโน่โพกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยฉบับครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ มาแล้วไงเปิดผัง สิบเอ็ด ตัวจริงทีมชาติไทยในระบบ สี่ สอง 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 ดวลชินแตยังชิงนัดสองเป็นยังไงไปรับชมกันเลย โดยการที่ผมทางทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของมาโน่โพกิ้งอยู่ระหว่างเตรียมทีมอย่างเข้มข้นเพื่อความพร้อมก่อนเกมรอบชิงชนะเลิศแมตช์ที่สองกับทางอินโดนีเซียวันที่หนึ่งมกราคมนี้ ซึ่งทางมาโน่โพกิ้งนั้นเตรียมส่งชุดผสมลงเล่นในระบบ สี่ สอง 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 ดวลทีมชาติอินโดนีเซีย ซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงรายชื่อจากเกมที่แล้วถึงสี่ตำแหน่งกันเลยทีเดียวโดยทางธีราทรบุญมาทันจะ comeback คืนสู่สนามเนื่องจากแมตช์ที่แล้วเนี่ยได้พักนะฮะหลังติดโทษใบเหลืองพร้อมกับวางนฤบดินทร์วิลับวัฒนโนดมยืนฝั่งขวาในครั้งนี้ส่วนแดนกลางก็จะเป็นสารัชอยู่เย็นและก็ธนวัฒน์สุจิตถาวรจะได้กลับสู่คืนสู่สนามอีกครั้งหลังจากแมตช์ที่แล้วได้พักแดนหน้าจะใช้สุภชัยใจเด็ดยืนคู่กับทางธีรศิลป์แดงดาที่กำลังลุ้นดาวซันโวร่วมแมสซี่เจชนาธิปสงกสินในครั้งนี้ แล้วมาเปิดผังสิบเอ็ดตัวจริงทีมชาติไทยนะฮะในระบบ สี่ สอง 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 ประเดิมดวลชินแตยังรอบชิงชนะเลิศนัดที่สองกันดีกว่าโดยกันนี้เริ่มจากทางผู้รักษาประตูศิวรักษ์เทศสูงเนิน ต่อมากองหลังก็จะเป็นนฤบดินทร์วิลับวัฒนโนดมเบรเทพป้อมพันธ์กฤษดากาแมนและก็ธีรทรบุญมาทัน ต่อมากลางรับนะฮะก็จะเป็นพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลสารัชอยู่เย็นส่วนกลางรุกนั้นก็จะเป็นชนาธิปสงกสินและก็ธนวัฒน์สุจิตถาวรส่วนกองหน้าตัวเป้านั้นก็จะเป็นธีรศิลป์แดงดาและก็สุภชัยใจเด็ดในครั้งนี้นี่แต่ผมก็เป็นการคาดการณ์นะฮะสิบเอ็ดตัวจริงในครั้งนี้ของทีมชาติไทยก่อนที่จะแข่งขันกันอีกครั้งในวันพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นฝากติดตามและก็เชียร์พวกเขากันด้วยนะครับสู้ๆนะฮะทีมชาติไทยของเรา แล้วมาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ มาโน่คิดหนักเลยสามแข้งไทยเจ็บส่งใครลงดวลกับทางอินโดนีเซียดีในครั้งนี้ โดยมาโน่โพกิ้งเตรียมนำทีมชาติไทยลงสนามแมตช์ชี้ชะตากับทางทีมชาติอินโดนีเซียในศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบ รอบชิงชนะเลิศเลกที่สองแต่แมตช์ที่สองจะพบกับทางอินโดนีเซียนั้นทำเอามาโน่โพกิ้งจะต้องคิดหนักไม่ใช่น้อยเมื่อมีการรายงานสามแข้งไทยเซนเตอร์ฮาล์ฟได้รับอาการบาดเจ็บรวมถึงความฟิตยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้โดยกันนี้ประกอบไปด้วยมอนยาชอมเบียเอเรชเดลาและก็ปวีตันตะเทมี โดยกันนี้เท่ากับว่าตอนนี้เซนเตอร์ฮาล์ฟภายใต้ทีมเนี่ยไม่มีใครเหลือแม้แต่คนเดียวและจะส่งใครแทนดีในแมตช์ดิจิสตานัดที่สองกับทางอินโดนีเซียในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้มาโน่ก็คิดหนักนะฮะต้องรอดูกันต่อไปว่าจะใช้ใครและจะเลือกใครดี เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดูครับ เวียดนามตีข่าวใหญ่จารึกประวัติศาสตร์ใหม่แม้แต่ไทยก็ยังทำไม่ได้โดยสื่อยักษ์ใหญ่ของทางเวียดนามตีข่าวใหญ่เลยว่าเวียดนามเนี่ยแพ้รอบรองชนะเลิศในศึก เอ เอฟ เอฟ คัพมากที่สุดแล้วในครั้งนี้ซึ่งทางสื่อเวียดนามระบุเลยว่าจากทัวร์นาเมนต์ สิบสาม รายการในศึก เอ เอฟ เอฟ คัพเวียดนามแพ้ในรอบชิงชนะเลิศถึง แปด ครั้งมากกว่าทีมอื่นๆอย่างน้อย สาม เท่าซึ่งการพ่ายแพ้ให้กับทางทีมชาติไทย ศูนย์ต่อสอง แล้วร่วงตกรอบรองชนะเลิศศึก เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบ ในครั้งนี้ ซึ่งอันนี้เป็นครั้งที่ แปด ที่เวียดนามแพ้ในรอบรองชนะเลิศศึก เอ เอฟ เอฟ คัพนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหก ปี สองพัน ปี สองพันสอง ปี สองพันเจ็ด ปี สองพันสิบ และปี สองพันสิบสี่ และสุดท้ายปี สองพันสิบหก ในครั้งนี้ โดยเวียดนามกลายเป็นทีมที่แพ้ในรอบรองชนะเลิศมากที่สุดในประวัติศาสตร์ เอ เอฟ เอฟ คัพในครั้งนี้ส่วนอันดับที่สองคือมาเลเซีย ห้า ครั้ง ช่วงปี สองพัน ปี สองพันสอง ปี สองพันสี่ สองพันเจ็ด และ สองพันสิบสอง ฟิลิปปินส์ สี่ ครั้งที่หยุดในรอบรองชนะเลิศในปี สองพันสิบ สองพันสิบสอง สองพันสิบสี่ และก็ สองพันสิบแปด ส่วนอีกสองทีมกลายเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จในรอบรองชนะเลิศมากที่สุดแล้วคือทีมชาติไทยและก็สิงคโปร์ พวกเขาแพ้ในรอบรองชนะเลิศเพียงแค่สองครั้งเท่านั้น เวียดนามเข้าชิงชนะเลิศเพียงแค่ห้าครั้ง เป็นรองไทย อินโดนีเซีย สิงคโปร์ มาเลเซีย สามครั้งที่เวียดนามเข้ารอบชิงชนะเลิศในรอบสิบปี ได้แก่ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ปี สองพันแปด และปี สองพันสิบแปด ซึ่งทีมชนะสองครั้งในปี สองพันแปด กับปี สองพันสิบแปด แม้จะแพ้ให้กับไทยในรอบรองชนะเลิศ แต่เวียดนามนั้นยังคงจบอันดับที่หนึ่ง เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในปี สองพันสิบแปด และอันดับที่ เก้าสิบแปด ในฟีฟ่า ปาร์คฮังซอผู้นี้ ผู้เล่นเวียดนามมีโอกาสที่จะทวงบัลลังก์ เอ เอฟ เอฟ คัพ กลับคืนมาในปี สองพันยี่สิบสอง แต่สถานที่และก็เวลาของการแข่งขันครั้งต่อไปยังไม่ได้รับการประกาศขึ้นอีกครั้งในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานที่ต้องรอดูกันต่อไปครับกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ถ้าฝีเท้าเข้าตาโค้ชปาร์คเล็งแข้งต่างแดนเสริมแกร่งเวียดนามในครั้งนี้ โดยโค้ชปาร์คฮังซอกุนซือชาวเกาหลีใต้เตรียมจะเรียกนักเตะที่ค้าแข้งต่างแดนมาช่วยทีมชาติเวียดนามในปี สองพันยี่สิบสอง หากฝีเท้าเข้าตาหลังผลงานช่วงหลังนี้ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นักทั้งในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกและก็ซูซูกิครับ หลังจากทัพดาวทองนะฮะทีมชาติเวียดนามไม่สามารถบรรลุเป้าหมายในการป้องกันแชมป์ เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบ ได้นั้นทำให้มีการวางแผนปฏิรูปทีมให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นโดยเตรียมติดต่อเรียกผู้เล่นเวียดนามที่เล่นในต่างประเทศโดยเฉพาะยุโรปมาร่วมทีมชาติในอนาคตอันใกล้นี้ โดยงานนี้เดอะเต๋า สองสี่เจ็ด ดอท วี เอ็น นะฮะสื่อของเวียดนามเปิดเผยมาว่าโค้ชปาร์คฮังซอกุนซือชาวเกาหลีใต้ที่เพิ่งจะมีการประชุมกับทางสมาคมฟุตบอลเวียดนามวางแผนถึงการอนาคตอันใกล้นี้ว่าทีมชาติเวียดนามนั้นมีความต้องการที่จะเรียกนักเตะที่จะเล่นอยู่ต่างประเทศเข้ามาร่วมทีมโดยจะเลือกแข้งที่มีคุณภาพมากที่สุดเข้ามาสู่ทีมในครั้งนี้ โดยในช่วงแรกของปี สองพันยี่สิบสอง คาดกันว่าจะมีแข้งเวียดนามในต่างประเทศจำนวนมากถึง หลายคนนะฮะกลับมาทดสอบฝีเท้าที่เวียดนามซึ่งถือเป็นผลงานที่ปาร์คฮังซอเตรียมการไว้มานานแล้วเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันหลายทัวร์นาเมนต์สำคัญในปีหน้า ซึ่งสื่อเจ้าดังกล่าวระบุเลยว่านักเตะที่ค้าแข้งต่างแดนในตอนนี้นอกจากดังวันลำที่สวมเสื้อทีมชาติเวียดนามแล้วนักเตะเวียดนามต่างประเทศอื่นๆก็อย่างเช่นอเล็กซานเดอร์ดังจากนอร์เวย์เจสันคองวินแพนเดนจากโซโซฝรั่งเศสฟลิปเงียนจากทางเช็กเหงียนฮุงอันจากทางรัสเซีย เควินพัมบาหรือเควินบุยทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุดยูสิบเจ็ดปีเอริกเหงียน จากสเปนแต่ก็มีความมุ่งมั่นที่จะลงเล่นกับทางทีมชาติเวียดนามเช่นเดียวกันในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้นะผมถ้าฝีเท้าเข้าตานะฮะโค้ชปาก็เล็งเสริมแข้งต่างแดนในช่วงเร็ววันนี้อย่างแน่นอน แล้วมาดูประเด็นข่าวต่อมากันดูครับ แพ้เยอะแต่เห็นอนาคตนะรัฐมนตรีการกีฬาหนุนชินแตยังทำงานต่อไป โดยทางไตรบันนิวนะฮะสื่อของอินโดนีเซียออกมาเผยถึงเรื่องราวของไซนุดดินอามารีรัฐมนตรีกระทรวงเยาวชนและก็กีฬาที่ออกมาแสดงความคิดเห็นสนับสนุนให้ชินแตยังกุนซือชาวเกาหลีใต้ทีมชาติอินโดเดินหน้าทำทีมยังไม่อยากจะให้ทางสมาพันธ์ฟุตบอลอินโดนั้นประเมินผลงานจากฟุตบอลรายการ เอ เอฟ เอฟ Championship สองพันยี่สิบ ในเรื่องของการตัดสินเพราะสิ่งที่กุนซือรายนี้แสดงออกถือว่าสร้างอนาคตที่ดีสำหรับทีมชาติอินโดนีเซียในครั้งนี้ โดยทางด้านของชัยนุดดินอามารีรัฐมนตรีกระทรวงเยาวชนและก็กีฬาเผยว่าผมคิดว่านักเตะของเรานั้นประสบปัญหาในทัวร์นาเมนต์นี้เพียงแค่การเล่นกับทางทีมชาติไทยทีมเดียวเท่านั้นไทยอันดับในแรงกิ้งฟีฟ่าดีกว่าเรานะและผู้เล่นก็เป็นผู้เล่นชุดใหญ่ส่วนเรานั้นส่งนักเตะอายุน้อยไปทำการแข่งขันเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับรายการในอนาคตทั้งรายการซีเกมและก็รายการอื่นๆซึ่งผลการแข่งขันในเกมแรกแพ้ไปศูนย์ต่อสี่ประสบการณ์ผู้เล่นเป็นรองและก็การเสียประตู แรกอย่างรวดเร็วทำให้ทีมมีโมเมนตัมที่ไม่ดีมากมายนักสำหรับศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Championship สองพันยี่สิบ รอบชิงชนะเลิศนัดที่สองจะมีขึ้นในวันเสาร์ที่หนึ่งมกราคมที่สนามสิงคโปร์ เนชั่นแนลสเตเดียมเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทยช่อง เจ็ด เอช ดี และก็ เอ ไอ เอส Play ถ่ายทอดสดในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ที่ผมชินตายังนะฮะก็ถูกขอตัวเอาไว้เพราะดูแล้วผลงานเขายังเปี้ยงปั้งอยู่เพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไร แล้วมาดูประเด็นข่าวต่อมากันดูครับ ศิลปะต้องอยู่ให้ถูกที่แข้งจีนเตรียมลบรอยสักไม่งั้นหลุดทีมชาตินะ โดยสื่อดังในแดนบะหมี่นะครับผมรายงานมาว่าบรรดาพ่อค้าแข้งสัญชาติจีนที่มีรอยสักจำเป็นต้องหาทางลบรอยสักออกไปให้หมดจดจากร่างกายเพราะกฎหมายระบุชัดเจนว่านักเตะคนไหนที่มีศิลปะบนเรือนร่างจะโดนตัดออกจากการติดทีมชาติจีน ซึ่งนักฟุตบอลชาวจีนเตรียมจะต้องเข้ารับการลบรอยสักออกจากร่างกายให้หมดพวกเขาต้องการติดทีมชาติหลังคณะกรรมการบริหารด้านการกีฬาของจีนหรือว่า จี เอ เอส เตรียมออกกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องนี้จากการเปิดเผยของ South China Morning Post สื่อดังในแดนมังกร โดยก่อนหน้านี้ จี เอ เอส เคยร่างกฎเกี่ยวกับเรื่องรอยสักมาแล้วเมื่อปี สองพันสิบแปด โดยบังคับให้บรรดานักเตะสัญชาติจีนที่มีศิลปะบนเรือนร่างและถูกเรียกตัวติดทัพธงมังกรต้องสวมเสื้อแขนยาวหรือทำการปกปิดรอยสักให้มิดชิดเวลาที่ลงสนามในบ้านเกิดเพื่อภาพลักษณ์ที่ดีของวงการลูกหนังในจีน ล่าสุดนะผมทางแดนบะหมี่รายงานมาว่าคณะกรรมการการบริหารด้านการกีฬาของจีนเตรียมร่างกฎหมายใหม่ให้บรรดานักเตะแผ่นดินใหญ่ที่มีรอยสักต้องลบรอยสักออกให้หมดเพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับเยาวชนและทุกๆคนในสังคมในประเทศนี้อ่านะผมเป็นว่ากฎนี้ค่อนข้างจะทำให้นักเตะไม่พอใจเป็นอย่างน้อยผมว่าก็ต้องมีอย่างน้อยสัก สิบถึงยี่สิบ คนอย่างแน่นอนในงานนี้ และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเชฟว่าครั่งฟุตบอลไทยครับ